ทำไมเด็กเกิดก่อนกำหนดถึงต้องตรวจตา คุณพ่อคุณแม่หลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะ เอ๊ะ ตาของลูกเราก็ดีอยู่นะ ทำไมถึงต้องได้ตรวจตาด้วย ก็เพราะว่าเด็กเกิดก่อนกำหนดมีความเสี่ยงหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการคลอดก่อนกำหนด รวมถึงโรคทางตาที่ต้องตรวจตั้งแต่แรกเกิดเลย คือโรคจอตาผิดปกติในทารกเกิดก่อนกำหนด หรือเรียกสั้นๆว่าโรค ROP ซึ่งมีความสำคัญหลายอย่างที่จำเป็นจะต้องตรวจดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ทารกเกิดก่อนกำหนด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิดก่อนอายุครรภ์ 31 สัปดาห์ มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรค ROP 2. เด็กเกิดก่อนกำหนดที่มีน้ำหนักแรกเกิดน้อยกว่า 1,500 กรัม มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรค ROP 3. โรค ROP เป็นโรคที่ลุกลามและแย่ลงอย่างรวดเร็ว หากตรวจล่าช้าและไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ทารกมีโอกาสสูงที่จะตาบอด 4. โรค ROP จะไม่มีสัญญาณเตือนหรืออาการแสดงเมื่อทารกแรกเกิด จะวินิจฉัยโรคนี้ได้ด้วยการตรวจตาโดยจักษุแพทย์ 5. การมาตรวจตาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ที่จะทำให้ผลการรักษาดีขึ้นไปอีก เพราะว่าการมาตรวจตาเป็นประจำจะทำให้ตรวจพบโรค ROP ได้ตั้งแต่ระยะไม่รุนแรง และสามารถให้การรักษาได้อย่างทันท่วงที จึงสามารถที่จะช่วยป้องกันทารกไม่ให้ตาบอดได้ สรุปการตรวจคัดกรองโรค ROP มีความสำคัญเป็นอย่างมากในการป้องกันไม่ให้ทารกตาบอด เพราะว่าโรค ROP เป็นโรคที่ลุกลามและแย่ลงได้อย่างรวดเร็ว และการมาตรวจตาเป็นประจำจะช่วยป้องกันปัญหาเรื่องของการมองเห็นที่พบบ่อยในเด็กที่เกิดก่อนกำหนดได้แก่ สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาเข ตาเหล่ หรือตาขี้เกียจ หากคุณพ่อคุณแม่สังเกตเห็นสัญญาณอาการเหล่านี้ได้แก่ ลูกไม่สบตา ชอบขยี้ตา ชอบมองอะไรใกล้ๆ สังเกตเห็นว่าลูกมีตาเขตาเหล่ ให้คุณพ่อคุณแม่รีบพาลูกมาตรวจตานะคะ